สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์เช่นเคยจะสวัสดีในยามค่ำคืนจ้ะเจอกันกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเยี่ยมชมโรงแรมแห่งนี้จ้ะนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยมาก เป็นโรงแรมที่ติดอันดับต้นๆของประเทศนอร์เวย์เลยทีเดียวจ้ะทุกคนจ้ะโรงแรมแห่งนี้มีชื่อว่าโรงแรมอเล็กซานดราจ้ะได้รับความนิยมมากมายนะคะ จากทั่วทิศเลยล่ะค่ะทุกคนจ๋านะคะ พอไปส่วนไหนหรือว่าภาคไหนของประเทศนอร์เวย์เนี่ยพูดถึงโรงแรมนี้แล้วนะคะ ทุกคนจะรู้จักหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับความนิยมมากๆจ้ะนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยนะคะ คลาสสิกด้วยจ้ะนะคะ ดูจ้ะทุกคนจ๋านะคะ สวยงามอันนี้คือบริเวณของ หน้าประชาสัมพันธ์หรือว่าหน้า reception นั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของคริสต์มาสจ้ะนะคะ การประดับประดาก็จะประมาณนี้จ้ะนะคะ โรงแรมนี้ใหญ่มากจ้ะทุกคนจ้ะดิฉันไม่สามารถที่จะพาทุกคนเดินดูรอบโรงแรมได้ในวันเดียวและในคลิปเดียวนะคะ ทุกคนจ้ะแต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนไปชมร้านอาหารของโรงแรมจ้ะนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะทยอยถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นได้ชมกันนะจ๊ะนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ร้านอาหารของโรงแรมนะคะ แวะชมอันนี้นิดหนึ่งจ้ะนะคะ อันนี้ทานได้นะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ เป็นขนมที่ได้รับการนิยมในช่วงคริสต์มาสจ้ะ
ภาษานอร์เวย์เรียกว่า pepperkake นะคะ ซึ่ง มีความอร่อยมากเลยจ้ะ
ไปกันจ้ะทุกคนจ๋าถึงแล้วจ้านะคะ นี่คือห้องอาหารของโรงแรมอเล็กซานดราจ้าดูจ้านะคะ คลาสสิกมากเลยจ้ะไฟสลัวสลัวช่างโรแมนติกเหลือเกินนะคะ ประดับประดาคริสต์มาสจ้านะคะ เห็นไหมจ้านะคะเป็นหิมะนะคะ ที่เขาประดับประดาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะส่องให้ดูจ้ะว่า ร้านอาหารเขาใหญ่แค่ไหนแล้วอาหารเขาอลังการแค่ไหนนะจ๊ะดูจ้ะทุกคนจ๋านะคะ นี่เป็นอาหารในช่วงคริสต์มาสหรือ Christmas food นั่นเองจ้ะนะคะดูจ้ะนะคะ อันนี้คือ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่สาวบุรีรัมย์ได้ถ่ายทำมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ซึ่งยังมีส่วนใหญ่เลยแหละจ้ะที่สาวบุรีรัมย์ไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่าก็เนาะนะคะ มีคนผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวจะติดหน้าเขานะคะ ก็เอามาแต่ส่วนหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าอาหาร ในช่วงคริสต์มาสของคนนอร์เวย์เป็นยังไงนะคะ แล้วโรงแรมแห่งนี้เขาจัดเต็มให้ลูกค้าขนาดไหนนะคะ ก็เหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่แหละจ้ะนะคะ อันนี้คือส่วนของอาหาร starter นะคะ หรือว่า kald mat นะคะ และนี่คือ varm mat หรือว่า เขาเรียกอะไร man course หรือ man food นะคะซึ่งเป็นอาหารร้อนนั่นเองเออตายแล้วนะคะ ภาษาอะไรที่ดิฉันพูดเนี่ยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ร้อนจ้ะนะคะ ที่มีพวกเนื้อพวกอะไรนะคะ บุฟเฟ่ต์แรกจะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ของหวานจ้ะทุกคนจ๋านะคะดูจ้ะนะคะ เค้กของคริสต์มาสแต่ละอันและของหวานจ้ะที่คนนอร์เวย์เขาทานกันในช่วงคริสต์มาสนะคะบุฟเฟ่ที่ดิฉันนำมาเสนอในวันนี้นะคะของโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นอาหารของคริสต์มาสในช่วงคริสต์มาสจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ในช่วงไม่คริสต์มาสเขาก็กินของหวานเช่นกันจ้ะแต่ว่าจะมีความแตกต่างนิดนึงนะจ๊ะทุกคนจ๋าดูจ้ะนะคะดิฉันจะพาทุกคนชมนะคะ ห้องอาหารต่อเลยจ้ะดูจ้ะนะคะ ความใหญ่โตอลังการของโรงแรมแห่งนี้ร้านอาหารของโรงแรมแห่งนี้จ้ะทุกคนจ๋านะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ดูจ้ะนะคะ ไกลสุดหูลูกตา สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ แล้วดิฉันก็ถ่ายทำมาให้ทุกคนได้ ชมในช่วงที่ค่ำคืนแล้วเนาะนะคะ ไฟก็จะสลัวประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ในช่วงกลางวันทุกคนจะร้องว้าวเลยเลยจ้ะเอาละจ้ะทุกคนจ้านะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่ามีโอกาสได้ถ่ายทำเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ชมในคลิปต่อไปดิฉันก็จะจัดให้จ้ะทุกคนจ๋านะคะจ้ะทุกคนจ๋านี่คือประตูทางออกของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนิดนึงนะคะ ในช่วงที่ เขาประดับประดาในช่วงคริสต์มาสจ้ะสวยงามมากๆเลยจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายทำ